หากเห็นภรรยาสามีผู้อื่นเป็นเหมือนแม่พ่อย่อมไม่ก่อเกิดราคะ ข่าวคราวอีกประเภทหนึ่งเวลาที่เกิดเหตุเมื่อไรย่อมทำให้เกิดความเศร้าใจในวงกว้าง นั่นก็คือข่าวข่มขืนแล้วฆ่า และยิ่งน่าอนาจใจเข้าไปอีกที่ผู้ต้องหาบางรายเป็นญาติที่ใกล้ชิดกัน นั่นมันจึงทำให้เกิดกระแสรณรงค์ที่ว่าข่มขืนแล้วฆ่าเท่ากับประหาร ซึ่งก็คงต้องว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมาย ทำอย่างไรจะช่วยให้กรณีอย่างนี้มันลดลง หรือให้มันหายไปเลยได้ก็ยิ่งดี องค์พระมุนีพุทธเจ้าทรงชี้แนะว่า ต้องมองภรรยาสามีของคนอื่น เป็นเสมือนพ่อแม่บังเกิดเกล้า การที่จะเข้าใจในคำสอนนี้ได้อย่างแจ้งชัดนั้นท่านก็ลองเอาความรู้สึกตอนที่เราเข้าไปหาพ่อแม่ของตัวเอง ว่าเคยมีความรู้สึกนึกคิดที่พัวพันไปถึงเรื่องกามกิเลสไหม มันไม่มี ทีนี้ก็เอาความรู้สึกที่เคยมีแบบนี้แหละ ไปใช้กับภรรยาสามีของคนอื่นด้วย มันก็จะช่วยให้มีความยับยั้งชั่งใจ ปัญหาที่เกิดทุกวันนี้ก็เพราะคนละเลยคำสอนเหล่านี้ ชีวิตมันถึงได้ยุ่งวุ่นวาย ครอบครัวแตกแยกทั้งในชาตินี้และชาติหน้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม ท่านได้ให้ข้อคิดในเรื่องนี้ไว้ว่า กาเมสุมิจฉาจาราติดมา 60% เมื่อครั้งอดีตชาติ วิบากกรรมที่จะตามมาถึงเรา รับรอง ขอโทษที่กล่าวคำหยาบไม่ถูกใจโยม จะมีสามีกี่คนเป็นของคนอื่นหมด มีภรรยากี่คนมีชู้หมด ถ้าใครไม่เจริญกรรมฐาน แผ่ส่วนกุศลก็หมดทาง ครอบครัวไม่มีความสุข ร่วมรำลึกถึงคำสอนเตือนใจ ปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส ของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม